สวัสดีครับ ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างชัดเจนแล้วนะครับ แน่นอนครับเมื่อมีฝนตกก็จะมีน้ำขังอยู่ตามภาชนะต่างๆ ซึ่งเราต้องช่วยกันจัดการนะครับ และนี่แหละครับ เป็นที่มาของโรคโรคหนึ่ง ซึ่งมียุงลายเป็นพาหะ ไข้เลือดออกไงครับ เราคุ้นเคยกับโรคไข้เลือดออกมาเป็นเวลายาวนานนะครับ แล้วเราก็พบว่าทุกครั้งที่มีผู้ป่วยเสียชีวิต โดยเฉพาะคนดัง ดารานะครับทำให้เรา เป็นห่วงแล้วก็กลัว ว่าเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีอายุน้อยๆมีโอกาสที่จะเป็นไข้เลือดออกได้ครับ ทำไมล่ะครับ เพราะไข้เลือดออกเนี่ย บางครั้งก็มีอาการรุนแรงครับ ผู้ป่วยสามารถช็อกได้ มีเลือดออกได้ แล้วก็มีอวัยวะสำคัญหลายๆอย่างล้มเหลวได้ และนี่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตครับ ในอดีตเราพยายามรณรงค์ที่จะ กำจัดยุง หลีกเลี่ยงไม่ให้ยุงกัด ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ก็ดูจะประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง แต่สิ่งที่เรารอคอยครับ คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันเรามีวัคซีนไข้ วัคซีนไข้เลือดออกครับ ขอโทษครับ เรามีวัคซีนไข้เลือดออกตัวแรกนำมาใช้ในประเทศไทยแล้ว แม้ว่าจะมีข้อจำกัดในการใช้อยู่บ้าง แต่ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องน่าสนใจที่คุณพ่อคุณแม่ หรือตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะครับ ลองพิจารณาซิว่าจะฉีดให้ตัวเอง หรือฉีดให้ลูกมากน้อยขนาดไหนครับ วัคซีนไข้เลือดออกยังเป็นวัคซีนเสริมครับ ที่ต้องเสียตังค์ในการฉีดนะครับ ทีนี้เป้าหมายเราคืออะไร หนึ่ง สามารถป้องกันโรคได้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ป้องกันได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ นะเราอยากให้ป้องกันได้ใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ วัคซีนออกมีราคาแพง แต่ว่าดีที่สุดทำได้แค่นี้ครับ ป้องกันได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ อย่างน้อยถ้าเราเป็นไข้เลือดออกหลังจากที่ฉีดวัคซีนไข้เลือดออกแล้ว อาการจะรุนแรงน้อยลง เพราะฉะนั้นเป้าหมายของวัคซีนตัวนี้มีสองข้อครับ หนึ่ง ป้องกันโรค ถ้าป้องกันไม่ให้ป่วยได้ก็ดีแน่ แต่ถ้าป่วยเป็นโรคแล้ว วัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของโรคลงนะครับ ทีนี้เราจะแนะนำให้ใครครับ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับนะครับ อายุที่จะฉีดได้คือ เก้าถึงสี่สิบห้า ปี ในอนาคตหมอเชื่อว่าตัวตัวเลขในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะฉีดไปได้ถึง ห้าหกสิบ นะครับ แต่ตอนนี้ต้อง เก้า ขวบขึ้นไปถึง สี่สิบห้า ก่อนนะครับ ส่วนเด็กเล็กกว่านี้ คงยังไม่แนะนำครับ จนกว่าจะมีวัคซีนซึ่งฉีดในเด็กเล็กได้นะครับ ปัจจุบันก็มีวัคซีนอีกหลายตัว ซึ่งกำลังพยายามที่จะพัฒนา ขึ้นให้ดีกว่าวัคซีนตัวแรกที่มีอยู่ในปัจจุบัน ข้อแรกอายุสำคัญ ข้อที่สองครับ ต้องเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อน จะรู้ได้ไงครับว่าเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อน เช่น มีประวัติเป็นไข้เลือดออกชัดเจน อันนี้แน่นอนสามารถฉีดวัคซีนได้ถ้าอายุอยู่ในช่วงดังกล่าวนะครับ แต่ถ้าไม่เคย เป็นไข้เลือดออกมาก่อนจะสามารถมีภูมิคุ้มกันนำมาก่อนบ้างไหมมีได้ครับเพราะไข้เลือดออก นะครับไม่จำเป็นต้องมีอาการครับ ติดเชื้อไวรัสเดงกีเข้าไปเนี่ยนะครับสิบคนนะครับอาจจะมีอาการแค่คนเดียว นะครับหรืออาจจะไม่ถึงคนก็ได้ที่เหลือเป็นการติดโดยที่ไม่มีอาการใดๆแต่จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นได้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่เราไม่รู้จะทำยังไงถ้าคนไข้ไม่มีประวัติมาก่อน นะครับเราจะไม่รู้เลยเขาเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีหรือเปล่าแต่ปัจจุบันครับมีวิธีครับตรวจเลือดสิครับตรวจเลือดเพื่อดูว่าเขาเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีไปก่อนอย่างน้อยหนึ่งครั้งหรือเปล่าเพราะว่าวัคซีนตัวนี้ครับจะได้ผลดีและมีความปลอดภัยมาก ถ้าเราเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีหรือเป็นเคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้คิดว่าภายในปลายปีนี้ก็จะมีเรียกว่าชุดตรวจพิเศษนะครับตรวจดูว่าเรามีภูมิคุ้มกันหรือยัง นะครับเราก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนได้ก็เป็นวัคซีนที่วุ่นวายหน่อยนะครับเอาใหม่ครับถ้าเราจะแนะนำเราจะแนะนำในคนที่อายุ เก้าถึงสี่สิบห้า ปี อันที่สองเคยติดเชื้อไวรัสเดงกี มีสองข้อด้วยกันถ้ามีประวัติเคยเป็นไข้เลือดออกชัวร์ฉีดได้เลยไม่ต้องตรวจเลือด ถ้าไม่เคยขอให้ตรวจเลือดก่อนถ้าพบว่าติดเชื้อแล้วฉีดวัคซีนจะมีประโยชน์แปลกนะครับ เป็นวัคซีนอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเคยเกิดติดเชื้อมาก่อนนะครับ ฉีดวัคซีนจะมีประโยชน์เพราะ เดงกีมีหลายชนิดจึงเป็นได้หลายรอบนะครับเราไม่แนะนำให้คนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันหรือไม่เคยติดเชื้อไวรัสเดงกีฉีดวัคซีนนะครับเพราะผลอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วเราห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วย วัคซีนตัวนี้ฉีดสามครั้งนะครับห่างกันทุกหกเดือนครับ นะครับก็อยากจะให้พวกเราปลอดภัยจากไข้เลือดออกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สามารถฉีดวัคซีนได้หรือต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วป่วยเป็นไข้เลือดออกนะครับ หมอก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับก็ระมัดระวังครับอย่าให้ยุงกัด อย่าลืมช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงปีนี้คาดว่าไข้เลือดออกจะระบาดหนักนะครับก็ติดตามกันดีๆครับมีอะไรก็ปรึกษาหมอครับโชคดีครับสวัสดีครับ